ดีครับทุกท่านตอนนี้ก็ จะถึง ดอนเมืองนะครับก็จะลงที่ สถานีรถไฟอภิวัฒน์นะครับบางซื่ออภิวัฒน์นะครับ โอ้โหมาจากนาลุงช่าง ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ เอฟ ซี ทุกคนครับตอนนี้ก็อยู่บนรถไฟ <laughs> รถไฟครับรถไฟ เป็นที่นั่งครับที่นั่งชั้นสามครับไม่ได้นอนครับเป็นผู้เที่ยวเป็นผู้เที่ยว เดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืนครับตอนสามทุ่ม อ่าขี่นั่งรถไฟเอ้ย ขับมอเตอร์ไซค์มาสามชั่วโมงครับชั่วโมงจากบ้านแม่เพียรนะ หน้าหน้าลุงพลนะครับ ก็ ทั้งคืนไม่หลับไม่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นที่นั่งนะ มันปวดหลังเจ็บขาไปหมด <laughs> โดนที่นอนมันเต็มครับเป็นได้ชั้นสามชั้นสามที่นั่งนะครับเป็นที่นั่ง ที่นั่งชั้นสาม ที่นั่งชั้นสาม ตอนนี้เหมือนนั่งนั่งอยู่บนเครื่องเลยครับ ถึงจะถึงดอนเมืองแล้วครับ เออดอนเมืองฮะท่าอากาศยาน นี่ครับนี่บรรยากาศครับบนรถไฟ รถไฟ หมอกลงครับหมอกลง นี่สถานีรถไฟครับ ลมแรงครับลมแรง นี่ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงเช้ากว่าครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่ให้ความเมตตากับหมอหนุ่มนะครับก็ <coughs> เดี๋ยวปีหน้าว่ากันใหม่ครับเพราะว่าผมต้องกลับ ที่ดราม่าหมอหนุ่มนู่นนี่นั่นว่าหมอหนุ่มทำไมรีบกลับนู่นนี่นั่นก็ เวลาลุงช่างเขา ไลฟ์สด คุณก็เข้าไปคอมเมนต์ถามลุงลุงช่างเลยว่าหมอหนุ่มทำไมถึงรีบกลับ ก็คำตอบอยู่ที่ลุงช่างเท่านั้นลุงช่างกับพี่อนุวัฒน์นะเอ่อว่าการที่หมอหนุ่มต้องรีบกลับเดินทางกลับเนี่ยมันทำไมมันเกิดเหตุอะไรยังไงนะประมาณนั้นนะครับ น้ำท่วมภาคใต้หรือว่าต้องกลับไปดูห้อง ที่อยู่ที่ภูเก็ต เดี๋ยวมันจะอ่า ไปเก็บข้าวของไม่ทันอะไรประมาณเพราะกว่าจะถึงภูเก็ตนี่นั่งรถไหลต่อมอเตอร์ไซค์ขึ้น ค่าเดินทางหลายตังค์อยู่ครับหลายตังค์อยู่ ก็อยากจะบอกฝากทุกคนนะครับว่า ใครจะดราม่าหมอหนุ่มฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ฝ่ายนั้นนะครับว่าหมอหนุ่มอะไรยังไงครับแล้วก็ ฝากฝากไว้ให้ง่ายคิดง่ายคิดนิดนึงนะครับว่าการฉลององค์ปู่เนี่ย แสงสีเสียงตั้งแต่หมอหนุ่มมาวันวันที่เก้านะที่เก้า โอ้โหแบบมานั่งแบบ กินเลี้ยงแบบสุดยอดเลยครับสุดยอดเลย แล้วก็มีการอ่าเล่น อ่าเขาเรียกอะไรนะดนตรีดนตรีครับดนตรีอลังการการสร้างครับผ่านพ้นไปด้วยดีครับก็วันที่สิบก็ฉลององค์ปู่แล้วครับ โอ้มีการ อ่าแสงสีเสียงแบบสุดยอดแล้วครับงานสร้างจนอ่า <laughs> ไอ ไอพวกที่มันไม่ชอบใจมันก็ดิ้นเนี่ยดิ้นเนี่ยดิ้นเนี่ยดิ้นเลยครับ อ่าตอนนี้ก็ถึงชานชาลาดอนเมืองนะครับดอนเมือง อ่าวันนี้ดอนเมืองนั่นดอนเมือง มีเครื่องบินขึ้นเมื่อกี้นะดอนเมือง <laughs> อันนี้คือดอนเมืองนะ น่าจะใช่สถานีดอนเมือง ดอนเมืองครับดอนเมือง มอเตอร์ไซค์ผมไม่รู้ว่า ไปถึงไหนแล้วฮะ อ่า ก็เดี๋ยวต้องเดินทางต่อครับเดินทางต่อ ก็ไปถึงสถานีอภิวัตรคือบางซื่อนะครับ อภิวัตรก็ต้องซื้อตั๋ว คนคนนอนเพราะว่าตอนจะซื้อตั๋วคนนอนมาเต็มทุกเที่ยวมีแต่ที่นั่ง เดี๋ยวไปถึง อภิวัตรแล้วก็ต้องจองตั๋วรถนอนเพื่อจะไปลงบ้านซ่องพอบ้านซ่องปุ๊บมอเตอร์ไซค์เก้าร้อยถึงพันพันกว่าบาทพันสอง มอเตอร์ไซค์น่าจะพันสองนะพันหนึ่งเนี่ยแหละผมไม่แน่ใจ แต่ว่ามานี่พันหนึ่งร้อยกว่า มอเตอร์ไซค์นะ ขึ้นมาไม่รู้ว่าอยู่อยู่ขบวนไหน เดี๋ยวผมลงไปก็เอามอเตอร์ไซค์แล้วมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถไฟอีกขบวนหนึ่ง อีกพันพันหนึ่งร้อยมั้งคนอีกเก้าร้อยแบบนอน แล้วก็จองตั๋วไปที่บ้านซ่องบ้านซ่องก็ พอไปถึงบ้านซ่องปุ๊บผมต้องขี่ไปอีกสองร้อยสิบโลไปถึงภูเก็ตอีกนะสุราษฎร์ธานี สองร้อยสิบโลไปถึงหาดป่าตองหาดป่าตอง พอถึงหาดป่าตองปุ๊บผมก็ไปพบเพื่อนฝรั่งเป็น สาวนางแบบนางแบบก็คือมาจากอิตาลี ไม่รู้ว่าเขามาถึงหรือเปล่านะ ก็ลงหาดในยางในยาง เพื่อนเพื่อนผมมีมีทั่วโลกมีหลายคนนะครับ อ่าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับทั่วโลกทั่วประเทศนะครับที่ให้สปอนเซอร์หมอหนุ่มในการเดินทางนะครับถ้าไม่ได้ เอฟ ซี ในการอ่าเป็นสปอนเซอร์หรือว่าค่าใช้จ่ายอะไรผมก็มาไม่ถึงครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับ นี่ครับตอนนี้ก็ อยู่สถานีดอนเมืองเดี๋ยวก็จะไปถึงสถานี อภิวัตรบางซื่อก็จะเตรียมตัวเอาของลง นี่ครับสัมภาระหมอหนุ่มครับหมวกกันน็อก แล้วก็กระเป๋าแล้วนี่อีกอันครับนี่ เยอะแยะมากมายครับ <laughs> อ่าตอนนี้รถออกแล้วครับออกจากดอนเมืองแล้วครับจะไปถึงสถานีอภิวัตรอีกกี่นาทีผมไม่ทราบนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามหมอหนุ่มว่าหมอหนุ่มต้องซื้อตั๋วใหม่ ในราคาเก้าร้อยหรือเปล่าเป็นตั๋วนอนนะ
สถานีต่อไปนะครับเป็นสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับสิ้นสุดปลายทางนะครับ
ครับ ที่สุดปลายทางแล้วครับอภิอภิวัตรอภิวัตรอ่า เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วนอนกับมอเตอร์ไซค์ใหม่แล้วกับเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่ กี้เจ้าที่เขาบอกนะเจอกันที่สถานีอภิวัตร หรือสถานีบางซื่อ <coughs> หรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจนะครับ โอ้โห ไอ ไอไอไอเพื่อนไอเพื่อนที่มันเคยไม่ไม่ ไม่อะไรกับหมอหนุ่มมันคงดิ้นแล้วดิ้นแล้วก็เรียกว่าอ่าไอพวกดราม่าดราม่าอะไรว่าอุ้ยหมอหนุ่มไปถึงเอ่อนาลุงช่างเลยอ่ะมานู่นนั่นไปไปร่วมงานลุงลุงช่างนะครับอยู่ที่นั่นก็เจอยูทูบเบอร์หลายท่าน ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามผลงานหมอหนุ่มแต่หมอหนุ่มพูดอะไรมากไม่ได้เข้าใจหมอหนุ่มนะครับพูดอะไรมากไม่ได้เดี๋ยวมันจะดราม่าพอดราม่าคือเกิดเรื่องเกิดราว <coughs> เกิดนู่นเกิดนี่ <coughs> อากาศอากาศหนาวครับหนาว <coughs> เย็นมาก อากาศนี้เย็นเจี๊ยบนะครับ เจี๊ยบไปแล้วครับ เอาพี่ไปแล้ว อ่า โอ้ หนาวหนาวไม่หนาวแต่ละคนครับ <laughs> แต่ละคน เห็นไหมฮะเนี่ย โอเคบ๊ายบาย อ่าเราจะขึ้นขึ้นเครื่องบินครับ อ่าขนาดป้าป้าแตนยังอ่าเขาเรียกว่าป้าสวนผักยังไม่เคยขึ้นรถไฟนะใช่ไหม <laughs> ป้าบอกว่าป้าไม่เคยขึ้นรถไฟเลยก็หมอหนุ่มก็ได้ ได้ลาลุงช่างกับป้าสวนผักเรียบร้อยแล้วว่าหมอหนุ่มต้องต้องกลับไปภูเก็ตด่วนนะครับลุงเพราะว่าลุงช่างบอกว่าหมอหนุ่มกลับภูเก็ตด่วนเลยเดี๋ยวน้ำจะท่วมนู่นนี่นั่นถ้าใคร ใครคิดว่าอยากจะรู้เรื่องหมอหนุ่มนะครับไปคอมเมนต์ที่ อ่าเวลาลุงช่างไลฟ์สดนะครับไปถามก็เลยครับว่าทำไมให้หมอหนุ่มกลับก่อนครับอะไรเพราะอะไรช่องพี่อนุวัฒน์ อ่าประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะดราม่าหมอหนุ่มแล้วว่าหมอหนุ่มไม่อยู่ช่วยงานลุงผมช่วยงานลุงหมดแล้วครับช่วยงานลุงหมดแล้วลุงช่าง ที่องค์ปู่ปาริจิตนาคราชผมเก็บของเก็บอะไรตั้งแต่เช้ายันดึกกับลุงลุงช่างนะครับ เดี๋ยวจะดราม่ากันนะว่าหมอหนุ่มไม่ช่วยลุงไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่น อ่าก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับ การไขปริศนาการไข อ่าปัญหาต่างๆไปถามลุงช่างครับลุงช่างกับพี่อนุวัฒน์เท่านั้นอย่าไปถามคนอื่นนะครับถามคนอื่นแล้วมันไม่รู้เรื่องต้องถามลุงช่างกับพี่อนุวัฒน์เท่านั้นทำไมให้หมอหนุ่มกลับบ้าน อ่า ลาลาลุงก็ไลฟ์สดพี่อนุวัฒน์ไลฟ์สดถามเลยคอมเมนต์ถามเลยให้หมอหนุ่มกลับบ้านทำไม พี่อนุวัฒน์ให้หมอหนุ่มกลับบ้านทำไม ลุงช่างให้หมอหนุ่มกลับบ้านทำไมน้ำท่วมหรืออะไรไง ผมช่วยงานลุงเสร็จแล้วครับลุงบอกว่าช่วยงานเสร็จแล้วครับ ไอ้ส่วนเรื่องช่างพงที่จะมาบ้านบ้านลุงนี่ไปดูเองครับผมไม่รู้ครับ <laughs> ข่าวลือข่าวลือว่าช่างพงจะมา มามาช่วยลุง ที่นานาลุงพลนะครับ ก็ไปสอบถามเองครับว่าช่างพงจะมาจริงหรือไม่จริงมามาช่วย ช่วยงานบ้านลุงพล บ๊ายบายครับผมตอบอะไรไม่ได้ครับบ๊ายบายแล้วเจอกันที่ภูเก็ตครับผม